ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอาคาร 80 ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรธนัชชาทองเจือ หันธรรมยังพุทธสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยังภันเต
อิมังมะยังภันเต
อสีติวัสสกาเล
อสีติวัสสกาเล
ธัมมชยัสสะ
ธัมมชยสะ
มหาเถรัสสะ
มหาเถรสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
อะคารัง
อะคารัง
สัปปะริวารัง
สะปาริวารัง
สันเลขะปฏิปันนัสสะ
สันเลขะปฏิปันนสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมัง
อิมัง
อะคารัง
อะคารัง
สัปปะริวารัง
สะปาริวารัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาคาร 80 ปี
อาคาร 80 ปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อการอบรม
เพื่อการอบรม
และหล่อหลอมพระธรรมทายาท
และหล่อหลอมพระธรรมทายาท
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
อาคาร80 ปี
อาคาร80 ปี
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนนี้
พร้อมด้วยเครื่องบริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรวันชัยเตวียนันท์และกัลยาณมิตรฉันทนีทวีสินเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ แล้วเราก็ตั้งใจรับพรพระกันนะ โดยการนำใจของเราจดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย พร้อมกับระลึกถึงบุญที่เราได้ตั้งใจทำบุญที่เราตั้งใจจะสร้างอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ด้วยใจกตัญญูที่มีต่อท่าน บุญที่ เราตั้งใจที่จะถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน บุญที่เราได้ ทำสมาธิเจริญภาวนา ให้เป็นบุญใสๆรวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์สถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกาย บุญนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวลของพวกเรา แล้วเราก็ตั้งความปรารถนาด้วยใจกตัญญูระลึกถึงครูของเราคือคุณครูไม่ใหญ่ พร้อมก็ตั้งความปรารถนา พร้อมก็ตั้งความปรารถนา ให้ท่าน ไม่มีทุกโศกโรคภัยใดๆสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็ให้มีแต่ความสุขเป็นนิรันดร์ สำหรับตัวเราเราก็นำใจของเราจดที่กลางดวงบุญดวงนี้ พร้อมกับตั้งความปรารถนาที่ดีๆทั้งทางธรรมและทางโลก ความปรารถนาที่เราตั้งใจปฏิบัติธรรมก็ขอให้ได้เข้าถึงธรรม ความปรารถนาที่เราตั้งใจจะสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอให้สมหวังสมปรารถนา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ โครงงานที่เราตั้งใจทำทางโลก ก็ขอให้ทุกโครงการ สำเร็จผล ตลอดจนกระทั่งญาติสนิทมิตรสหาย และครอบครัวของเราทุกคนในครอบครัว ให้บุญนี้รักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จในชีวิต จดใจนิ่งๆที่กลางดวงบุญนะจ๊ะแล้วความปรารถนาที่เราตั้งใจนั้นจะสำเร็จผลสำเร็จแน่นอน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค
วินา
สตุมาเตภวัตวันต รายโย
สุขี
ทีกายุโกภวสัมปิ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค
วินา
สตุมาเตภวัตวันตราย
โย
สุขีทีกายุโกภวสัม
ปิ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค
วินา
สตุมาเตภวัตวันตราย
โย
สุขีทีกายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
ลิสเนจังวุธาปจาย
โน
จัตตารโอ ธรรมาวัน
ตัน
ติอายุวันโนสุขัง พลัง สัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมา
นุภา
เวนัสสัพพสังฆา
นุภา
เวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนา
นัง
อานุภาเวนะจตุราสีติสหัส
สัทธรร
มาคันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภา เวนะสัพเพ เต โรคา
สัพ
เพ เต พยาสัพ
เพ
เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัตถวาสัพ
เพ
เตทุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลา
เวนั
สันตุอายุวันทโกธนวันทโก
สิริ
วันทโกยสวันทโก พลวันทโก วันนวันทโก
สุข
วันทโก โหตุสัพพทาทุกขโรค
พยา
เวราโสกาสายตุจุปัตถวา อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิท
ธิธนังลา
พังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุ
วัน
โนจะโพคังโวทิจยสวา
สตวัน
สาจะอายุจะชีวสิทธิ
ภวัน
ตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
ขัน
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา
นุภา
เวนัสทธาโสทิภวันตุเต
ภวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพ
พเท
วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โส
ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจฉตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งหลายทั้งปวง จงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา ดุจจันทร์ในดิถีที่15คือจันทร์เพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ